ครับตอนนี้นะครับทีมพรานผึ้ง เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ โคนต้นไม้นะครับผึ้งหลวงอยู่ข้างบนนู่นนะครับ
จุดครบครับ
อันนี้ขั้นตอนอะไรครับท่านพรานครับ
ขั้นตอนแรกจุดคบครับ
โอ้นี่นะครับเริ่มจุดคบฟัน
คบควัน
คบควันที่ทำเมื่อกี้เนาะ
ที่ทำเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้อุปกรณ์ป้องกันตอนนี้ใช้อะไรบ้างครับพราน
ก็มีเสื้อแขนยาวกับ
แว่นตา
กับแว่นตาครับ
เสื้อแขนยาวแว่นตาคบควัน
คบควัน
โอเค โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวผมให้กำลังใจอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับผม
นู่นนะครับผึ้งหลวงก็อยู่นู่นครับสูงๆตอนนี้ พรานผึ้งแห่งทางสายลวดเราก็ได้เตรียมความพร้อมเตรียมขึ้นต้นไม้ไปแล้วนะครับ เอา ตามติดชีวิต พรานผึ้งนะครับ
ครับคบควันควันขึ้นแล้ว
ต้องใช้ทอยไหมไม่ใช้นะ
ไม่ใช้ครับ ต้นนี้ยังขึ้นง่ายอยู่
โอ้อันนี้ถือว่าสำรวจแล้วใช้ได้ไปได้ นี่ครับเป็นวิถีชีวิต ของพี่น้องเราครับที่อยู่กับป่าอยู่กับการหาอยู่หากิน ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในป่านะครับ ในแต่ละเดือนก็จะมี ผลผลิตจากป่าถือว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติ ของขวัญจากธรรมชาติที่ให้มา เดี๋ยวผมจะลองส่องรังผึ้งนะครับนู่นนะครับอยู่ไกลๆเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เอารอติดตามชมครับเดี๋ยวผมถอยออกไปสู่ที่ตั้งเหมาะสมก่อนนะครับ <laughs> ทางล่างนี่เฮ็ดจังไดเนี่ยอ้ายเนี่ย แบ่งหน้าที่กันจังได
นั่งขาครับ
นั่งขาครับ
ขาครับ
ให้เสือกนี่คือหยังเสือก
เสือกห้อยถังลงครับเพิ่ง
อ๋อเขาจะหย่อนลง
เอายนลงเขาก็ค่อยปล่อย แล้วครับเอา
สินทำหน้าที่อะไรครับสิน
นี่ละนั่งตั้ง
รอรับครูครับ
เจ้าก็ต้องมีคบควัน
ครับผม
สิจุดยามใดคบควัน
ขาทั้งเทิงเขาปัดครับ
ทางเทิงเขา
ขาทั้งเทิงเขาปัดเรียบร้อยเขาค่อยจุด
ถ้าเบิ่งสถานการณ์
เขาจุด
เพื่อเพิ่นใจทั้งเทิงเพิ่นถือคนใจเนี่ยครับข่าวจุด
ต้องประเมินช่วยกัน แบ่งหน้าที่กันอย่างนี้
คันมันเครือคันมันนั่นให้ รอเบิ่งคนข้างบนถ้ามันเป็นไงเขาก็เอาไฟช่วย
ไปซอย
ทำควันให้มันขึ้นช่วย
แล้ว เวลาได้ผึ่งมาแบ่งกันเท่ากันบ่นี่ผู้สูงกับผู้ต่ำนี่
เข้ากันเบิด
บ่ <laughs> นึกว่าให้คนขึ้นสูงได้มากกว่า
ไปกันเบิด
เป็นไงครับหัวหน้าเห็นวิธีการของพรานผึ้งแล้วเป็นยังไงฮะ
โอ้ยอึ้งมากค่ะ แล้วก็เห็นการทำงานเป็นทีมของเขา
อืม
เราน่าจะศึกษา
ครับ
อีกอันหนึ่งที่พี่จับประเด็นกับเขาได้คือเขาไม่ได้ทำลาย เขารักอะ
รักผึ้งรักสิ่งแวดล้อม
รักผึ้งรักสิ่งแวดล้อมเพราะว่ามันคือแหล่งทำเงินให้เขา
อืม
แม้แต่ ลูกผึ้งอ่ะเขาก็ยังไม่เอามากิน
อืม
ไม่เอา
ไม่เอา
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ลูกมันเยอะ
รายได้เฉลี่ยของพรานผึ้งปีหนึ่งได้สักเท่าไหร่ครับ
ก็
เลขกลมๆ คร่าวๆก็ได้
เกือบแสนครับ
เกือบแสนสามคนนี้นะ
หมายถึงรวมสามคน
ครับ สามคน
เฉพาะผึ้งป่า
ครับผม
เนี่ยปีนี้จะมีผึ้งเลี้ยงด้วยผึ้งโพรงด้วย
ครับ
ก็จะได้เพิ่มอีกเด้งหนึ่ง
ครับ
เอาละครับ
ยากละ
ผู้อยู่ข้างเทิงเด้อครับเด้อบัดนี้พูน สิน เราเข้าใกล้ได้ขนาดไหน นี่นะครับ
เอ้ยคุณเจ้ามาชมอยู่เด้อ
จ้าตาเอ้ยคนเจ้ามาซ้อมมือฟังเด้อ
ที่มาถ่ายทำไอ้ ชมมือมาถ่ายทำเอาเตรเยอะดังก็มกกดไอ้ที่เดินสาวเลย
พระจารย์ จามา
เนี่ยตอนนี้ข้างล่างก็เริ่มจุด
ลีกีฬา
คบควันนะครับเพื่อช่วยข้างบนนะครับดูทิศทางลมก็ลมไปทางนู้นพอดีเนาะ ก็ใช้ทิศทางลมช่วยนะครับในการ ส่งควันส่งกลิ่นไปถึงผึ้งหลวงนะครับเพื่อให้ผึ้งหลวงได้ ถอยออกไปก่อนเราจะได้เอาน้ำผึ้งนะครับ ก็ทีมนี้จะใช้วิธีการแค่ไล่เนาะ แค่ไล่ผึ้งนะครับแค่ไล่ผึ้งอย่างเดียวไม่ได้ทำร้าย ผึ้งแต่อย่างใดเลย โอ้โหตอนนี้พรานผึ้งเราก็ไปไลฟ์สดข้างบนด้วยนะครับ <laughs> ถือว่าทันสมัยมากนะครับ
อะไรเพื่อ
อันนี้ก็เป็นการไลฟ์ ถ่ายเพื่อให้เห็นข้อมูล ส่งต่อไปถึงลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าจะได้เกิดความเชื่อมั่นเกิดความมั่นใจว่า นี่คือผึ้งแท้ที่ไม่ได้ต้มน้ำตาลใส่นะครับ
ต้องหอบปุ่นแล้วพอยุดยงยุดเสีย
อืม
นี่นะครับก็เริ่มปัด ผึ้งออกจากรังนะครับผึ้งก็ได้ควันก็จะหนีไปแล้วนะครับ น้ำไหลดิ โอ้ต้องกินเติมด้วยนี่เนาะ เป็นข่อยนี่ขาอ่อนแล้ว
ปกติสูงกว่านี้ครับ ผึ่งห้างหนึ่ง
จมบาดหน้าบ่เอาหน้าจมบาดหน้าบ่เอาต้องมาบอกสายลวด
ผึ่งห้างหนึ่งเอาตั้งแต่10 โมงจนหอดบ่าย 3
ได้เข้าโรงพยาบาลบ่
บ่พวกผมไม่เป็นไร
อ๋อ
เคยโดนไหม
น้อยก็ไม่เป็นไร
โอ้ยในท้ายสินั่นนี่
โดนบ่อยบ่
มันโดนบ่อย
โดนจนชินเลย
โดนแต่ว่าบ่ปูดบ่โป
เอาขึ้นอย่างนี้พากันนั่งข้างล่างให้มันต่อยเอาไป
อืม
สามคนแล้วอยู่กันทำไมเดินหนีเป็นไร
อู้นี่ดิน้ำหวานมาเนี่ยตกมาหอดข่อยแล้วนี่
จริง
ว่าแม่นบ่เนาะ
น้ำหวานยากบ่
เออน้ำหวานยาง
ฮะ สินเป็นเชือกนะสินไป
กันไว้
คุ้มกันตัวบ่
บอกครับให้หัวหน้าครับ
ต้องมาพายกัน
ผมโมเป็นหยังดอก
ตอนนี้กำลังจะ เข้าสู่
รอบสองจะใส่น้ำเยอะ
ขั้นตอนการหย่อนน้ำผึ้งลงมา
อยู่ไอ้อยู่จ้องล่างกันนะ
นี่ก็ชงกาแฟครับไป
ชงกาแฟ
นั่นบ่น้ำหัวมัน
อันนี้ขี้ง่วนครับ
อ๋อ
เกสร
อ๋อเขาเรียกว่าเกสรน่ะเนาะ
ต้องเอาไปต้มเอา คือคันว่าเอิญภาษาผมเอิญขี้ผึ้งนี่ละ
ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งจะอยู่ส่วนไหนของรังผึ้งเนี่ย
อยู่ข้างล่าง ใต้น้ำใต้หัวน้ำ
อ๋อใต้น้ำหวาน
ใต้น้ำหวาน
ก็จะมีขี้ผึ้งก่อน
มันจะมีขี้ผึ้งถ้าช่วงมีน้ำเยอะอาจจะไม่มี
อ๋อ
อ๋อไม่มีขี้
อันนี้เขาเรียกว่าภาษากลางเกสรบ่
เกสรนี่แหละ
เกสรผึ้ง
เกสรผึ้ง
เอาไปใช้ประโยชน์อะไรคะ
ส่วนมากก็เห็นเขาซื้อไปบางคนก็เอาไปชงกับกาแฟกิน
ไปต้ม
อันนั้นเขาก็ตากใช่เขาบีบใส่แล้วอบตกิน
บีบใส่ อ๋อมันหอมบ่หรือยังไง
หอมมันก็เป็นยาอบตกินประจำ
แล้วอันที่ขี้ผึ้งเขาเอาไปทำ
โอ้
ถูพื้นอะเอาตรงไหน
เอาหัวน้ำมันที่เขาบีบน้ำออกเสร็จมันไอ้นั่นก็
อ๋อไปต้ม
อ๋อ
ต้มอันนั้นต้มได้จะเป็นไอ้ตัวนั้น
อืม
อันนี้ต้มไปก็ไม่มี
หย่อนมันมาแล้วนะครับ
ได้อยู่ครับครึ่งขวด
ได้ซ้ำนี่บ่
ครับ
เอารอบนี้ได้แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
โอ
รังมันน้อย
้
มันต้องไล่เอาแบบนี้แหละ
อันนี้เดี๋ยวผมถ่าย นี่คือ
รอเอารอบสอง
ผึ้งหลวงก็จะ ค่อนข้างใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่กว่าผึ้งโพรงนะครับผึ้งหลวง โอ้ได้แค่นี้เองคุ้มไหมนี่
ครับ มันก็คุ้มเหรอ
เดี๋ยวจะขวด
ครึ่งขวดครับ
ถ้าถ่ายพี่ตุ้ยชิมพี่ชิม
อันนี้หัวหน้าจากบึงบูรนะครับมา
อุ้ย มัน
ชิมน้ำผึ้งสดๆจากป่า
ฮะ
สดๆเลย
เอ้าเป็นจังไงล่ะ
เออดึงอยู่นี่
รสชาติเป็นไงครับหัวหน้า
<laughs> เหมือนน้ำผึ้ง
เหมือนน้ำผึ้งแท้ว่ะ
<laughs> เหมือนน้ำผึ้งแท้ๆเลยค่ะ หวานเหมือนน้ำผึ้งแท้ๆเลย
นี่ให้ดู
ติดเอียง ติดเอียงอยู่ไส
ผึ้งหลวงผึ้งหลวงก็จะมีลักษณะที่ต่างจากผึ้งโพรงเนาะ
เจ้าดึงมั้ง
อ๋อเหรอ
ผึ้งโพรงก็จะเล็กกว่านี้ถ้าเราสังเกต
อืม
ครับหัวหน้า
คือเห็นเขาบอกว่าขึ้น
เข้ารังคืนแล้ว
โอ้ เข้าสู่ภาวะปกติเลยเนาะ โอเค
ถ้าคนไม่รู้พวกเรียนใหม่ๆมาขึ้นอีกไหน
เยี่ยมมากครับพราน
<laughs> มันไม่ดูมันดูไม่ออก
เอาดูไม่ออก
ดูไม่ออกว่าเขาตัด
ถือว่าได้มากหรือได้น้อยครับ ผลงานวันนี้
ว่าเขาตัดหัวน้ำไปแล้ว
ก็ สวยงามอยู่ครับ
สวยงาม
ถือว่ารังแรกกำลังเริ่มเพราะว่ายังไม่ค่อยมีดอกไม้
อ๋อ ถ้าเรา รังแรกเป็นอย่างนี้เราประเมินว่ายังไงครับ ยังเอายังไม่ได้
ประเมิน
รอสักระยะใช่ไหม
ก็ต้องดูตามรังครับตามหัวน้ำ
แต่ละรังบ่คือกัน
ครับ
แต่แล้ว
แต่ละรังมันจะทำหัวน้ำใหญ่หัวน้ำเล็ก
หัวน้ำไม่เท่ากัน
อ๋อ
แต่นี่มองดูแล้วรู้นะว่าหัวน้ำไม่มี
แต่มองดูแล้วรู้ว่า
อืม
ถ้ามีมันทำพอได้ใหญ่ขนาดนี้
มันน่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ
ก็พอใจอยู่เนาะผลงาน
ครับพอใจอยู่เพราะว่าเป็นรังทดสอบครับ
รังแรกของปี
ก็ สวยงาม
แล้วขั้นตอนนี้เป็นยังไงครับช่าง
ต้องดับไฟครับ
โอ้ขั้นตอนสุดท้ายดับ
กับไฟในภพขวัญ
กันไฟไหม้ป่าครับ
กันไฟไหมป่า
ดับให้สนิท ดับให้สนิทครับ
ดับให้สิไม่งั้นจะลามไปโอ้ก็แสดงว่าทีมนี้นี่ทำงานละเอียดทุกขั้นตอนแล้วก็
ไม่งั้นไฟจะไหม้ป่า
มีความห่วงใยใส่ใจต่อ สิ่งแวดล้อม รวมทั้งรักผึ้งด้วยไม่ยอมตัดห้างทีมเด้
ครับ
บัดนี้เมื่อกี้ผึ้งมันมาหุ่มคือเก่าแล้วเนาะทำหน้าที่ต่อไป
ครับ
อีกโดนมาไหนจังสิได้น้ำหวานอีกบัดนี้
ประมาณ15 มื้อถึง20 มื้อ 15 ถึง 20 วัน
จะได้มากกว่าเดิม
ครับจะได้มากกว่าเดิมแต่ก็อยู่ที่ดอกไม้ด้วย
ดอกไม้แต่ละปีปีนี้นี่ดอกไม้เยอะหรือน้อยครับนี่
แต่ปีนี้นี่มัน
ฝนช้าป่ะ
ช่วงนี้นี่ช้ามากครับถ้าปีที่แล้วถ้าเป็นช่วงนี้นี่ ถ้ารังนี้นี่จะได้อยู่ประมาณ 3-4 ขวด
โอ้ครับ โอเคครับช่างครับปิดจ็อบครับ กลับบ้านได้
บัตรแล้วเรียบร้อย
สตาร์ทรถโชว์ไหมล่ะ เดี๋ยวเขาสิตัดเสียงเขาออกดอกเว้ยน้ำตัดโตก็ได้ ปลาพันก็คือรถที่ล่ะขี่ออกไปเลยผมสิเอาตอนขี่กลับอีหลีล้อนะ นี่นะครับพรานผึ้งบ้าน
ไปครับ
ทางสายลวดเดินทางกลับได้ ภารกิจผึ้งรังแรกของปีจบลงแล้วครับ เจอกันรังหน้าครับสวัสดีครับ